สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ เมษายนนะคะ คุณได้ แปด เหรียญนะคะ กลับหัว ส่วนเขาเป็น หก เหรียญกลับหัวนะคะ มีแต่เหรียญนะคะ บางทีเรื่องการงานการเงินอาจจะมีความสำคัญในวันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคู่ไหนที่แต่งงานแล้ว เอ่อ แปดเหรียญที่กลับหัวเนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้เหมือนคุณน่ะเหมือนถอดใจไปนิดนึงกับคนรักนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นปัญหาส่วนตัวของคุณก็ได้ ยิ่งถ้าคุณยังไม่มีสถานะกันน่ะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานการเงินของคุณ แล้วก็ทำให้ถอยออกมาก้าวหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาเต็มที่นะ ส่วนตัวเขาก็รู้สึกน้อยใจนะคะ รู้สึกว่าการให้และรับมันไม่เท่ากันนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสวีทนะ อาจจะเบรกเรื่องของความรักไว้ก่อนแล้วไปทุ่มเทกับการงาน โดยเฉพาะฝั่งคุณนะคะ อย่างไรก็ตามมันมีพลังงาน you deserve love ซึ่งเมย์มองว่าจักรวาลอยากสื่อสารว่าคุณทั้งคู่เนี่ยยังมีความรักให้กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังคู่ควรกันอยู่ เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่จะสามารถทุ่มเทให้กันได้นะคะ perfect timing ก็หมายถึงเดี๋ยวเมื่อเวลาของคุณทั้งคู่มาถึงเนี่ยก็จะได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะ